เราก็จะให้ด
หน้ามะม่วงู นะครับ
ร้านค้าก่อนค่ะ
ก็เลือกซื้อเลือกหากันได้ครับ ที่วัดสุนทรธรรมิการามของเรานั่นเอง
ของขายเยอะแยะนะคะ
นะครับ ครับขอเรียนเชิญแต่ศรัทธาครับแล้วแต่ศรัทธา
เจอคนรู้จักค่ะ มาขายเสื้อผ้านะคะ
นะครับ บางท่านนะครับ
ของขายเยอะแยะค่ะทุกคน
ตอนนี้ก็มีหลากหลายด้วยกัน
มีเสื้อผ้ามีของกินนะคะ
นะครับ นะครับสิบนิ้วนอมลบจบอธิษฐานครับจตุปัจจัยใส่ตู้นะครับมีราคาตั้งไว้แต่ประการใด
ปลาหมึกย่างค่ะ โพดย่างก็มีนะคะ
นะครับเพียง1 บาทก็มีค่าเท่าเงินแสนแพงหน้าบาทผ้าตอบแทนคุณ 1 บาทอาจเกินแสนแทนใจครับเพราะฉะนั้นนี้แหละ
หมูยอไก่จ้อ หอยจ้อค่ะ
การทำบุญนั้นไม่ต้องอายเรามีน้อยเราก็ทำน้อยมีมากเราก็ทำมากหน่อยจากไม้ นะครับ ผลไม้มีหลากหลายนะครับ
ไก่ย่างค่ะ
เที่ยว ก็ยังมีครับ
จริงๆของขายเยอะมากนะคะเพื่อนเราให้ดูเป็นบางอย่างนะคะ
นะเพิ่มไปเป็นยังครับราคา ครับ ผู้คน
เพราะว่าถ้าให้ดูหมดทุกอย่างน่าจะเยอะเกินไปค่ะ เยอะมากค่ะ อันนี้แค่ฝั่งเดียวนะคะ
นะครับมีหลากหลาย
ขนมปังค่ะ
นะครับ ขอเชิญครับท่านสาธุชนคนใจบุญบุญ เดี๋ยวไล่กลับเลย
หนูสวรรค์ก็มีนะคะ
ครับ ครับก็รีบเชิญนะครับก็รีบเชิญครับท่านสาธุชนคนใจบุญทุกท่าน
เอาแบบพี่ ไหม
นะครับขอเชิญครับ
ข้าวหลามค่ะ
ดอกไม้ธูปเทียนทองมีมากมายอยู่ด้านหน้า
ยำยำค่ะเพื่อนหมายถึงมาค่ะ เราแค่มาดูร้านเรานะคะ แต่เราไม่ได้ซื้อนะคะ คนเยอะค่ะ สับปะรดค่ะ
เดินทางมาถึงในงานครับ
เบอร์เกอร์ก็ม
เรียนเชิญทุกีท่านจะเข้ามาด้านในนะครับหลวงพ่ออยู่
ปลาหมึกย่างค่ะ
หลวงพ่อครับเป็นท่านเรา
หอยแมลงภู่ก็มานะคะ
นะ นะ เราจะนำกลับมาวัดแต่ละปีนั้น
อันนี้ก็จะเป็นเห็ดย่างค่ะ
นะครับมีท่านสาธุน้อยนำไปสักการะบูชา
กะเพราค่ะ
ได้หลังหน้ารองรับความศรัทธา
ผักก็มีนะคะเพื่อนเดี๋ยวเราจะซื้อผักนะคะ
ให้กับท่านสาธุชนเลยนะ
ผักเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะซื้อผักบุ้งไปแกงส้ม
ครับที่ถวายสังฆทานเชิญร่วมรับใจเลยครับตามที่จะได้บุญมาสิริและครอบครัว
มายงชิดมายงชิดนะคะ 80ค่ะลูกใหญ่ๆเลย
จะมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขนั่นเอง นะครับ ในนี้นะครับแต่ว่ารองรับแสงแดดรองรับของเรานั้นอยู่ร่มเย็นเป็นสุขนั่นเองครับนะครับ ก็ นะ เราไปหยิบดอกไม้เพื่อเป็นดอกไม้นำไปสักการะบูชา
ปลาหมึกนึ่งมะนาวค่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์จากก็อยู่นั่นเองนะครับ แต่เราก็จะเหลือผักครับ เพราะฉะนั้นนี่แหละ นะครับเรียนเชิญครับ
หมูกรอบก็มีนะคะทุกคน
นะครับ จากถ้ำเสร็จแล้วครับคุณเจริญครับ
ไส้ทอด
เรามาร่วมกัน จากร้ายกลายเป็นดีจากดีให้ดีดียิ่งขึ้นไปนั่นเอง นะเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ว่าท่านอื่นดูไปหนึ่ง เรารีบมาเติมเต็มให้กับชีวิตมาเติมจิตของตัวเองให้สูงขึ้นให้สูงขึ้นนะ เพราะ อยากได้เราต้องทำเอง
ทะเลทอดเพื่อนๆ
นะ
ไปฝากลูกนะคะ
บุญนั้นไม่มีขายอยู่ตามเซเว่น นะ ไม่มีของเราแล้วครับ
พอเราเลี้ยวมาก็มีลูกค้าตามมาเลยค่ะทุกคน
เรามาสะสมบุญการทำบุญเอง
เราเป็นผู้นำโชคนะคะ
นะ ถ้าบุญเองดีกว่า
โอเคนะทุกคนคลิปนี้
ครับครับเชิญเลยครับเชิญครับ
3 นาทีแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะสวัสดีค่ะ
ต้อนรับทุกคน นะครับ